สวัสดีทุกคน เรามีอันนี้มากินด้วย นี่ เยลลี่ตัวต่อจากเซเว่นมันอร่อยมาก เรากินไปแล้วในปาก เราจะให้น้องกินกันเลย กินอ่ะนี่
นะ
เอ้าในปากแล้วเหรอ เอาสีอะไรอ่ะ กินสีบลูเบอรี่ใช่ไหม อ๋อ กินสีบลูเบอรี่
ไม่ต้อง
กินสีเหลืองไหม เฮ้ยแค่อยู่เดี๋ยวมันติดคอ นี่นม คือแบบนมก็อร่อยนะ นมรสสตรอเบอรี่นมรสสตรอเบอรี่ นมรสสตรอเบอรี่ ดึงสักทีหนึ่ง แกะหลอดให้หน่อย หลับตาหยิบกันเลย โอเค อุ๊ย ไอสีบลูเบอรี่มันเดิมอ่ะ หรือว่าบลูเบอรี่มันจะเยอะกว่าสีอื่น น้อง เจาะนมเองได้แล้วนะ อุ้ย ดูดเลย ดูดเลย อร่อยไหม เยี่ยมไหม อร่อยใช่ไหม ต่อไปเราจะมาชิมนมรสสตรอเบอรี่กันนะ ก็อร่อย อร่อย อันนี้ เยี่ยม บ๊ายบาย